Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้แกนดีจะมาช่วยแม่ปลูกต้นไม้กันนะครับแล้วก็เอาไปขายครับ มีต้นไม้นี้ด้วยครับมีต้นไม้ใบด่างมีใบอะไรเยอะเลยครับ ตอนนี้กันดีก็กำลังช่วยแม่อยู่ ตรงนี้เลยครับ มีตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ด้วยครับ ตรงนี้ก็ด้วยตรงนี้ก็ด้วย ตรงนี้ก็ด้วยครับ นี่ก็ด้วยครับเยอะไปหมดครับ นี่ก็คือต้นไม้ของกันดีนะครับ แล้วกันดีจะ มา เลยครับ แล้วกันดีกันอย่างนี้ครับ เอาไปกันดีอ่ะ กันดีจะตัดต้นไม้เองนะครับกันดีวิธีการตัดก็ก็คืออันนี้อย่างนี้นะครับ หนูฟังไปแล้ว อันนี้คือต้นไม้ที่แม่ตัดแล้วก็เตรียมไว้นะครับให้กันดีเลยครับคือแม่กันดีนะครับแม่กันดีกำลังปลูกต้นไม้อยู่ครับ แม่กันดีเตรียมกากมะพร้าวนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของแม่กันดี ครับไปเลยดูพี่ แม่ผมกำลัง เอากากมะพร้าวมีเจอเพอร์ไลท์นะครับ เสร็จแล้วแม่ผมก็คลุกเขาให้มันเข้ากันครับก่อนหน้านี้ไก่เห็นภูเขาไฟด้วยนะครับไก่เห็นภูเขาไฟเกือบหมดเลยครับ เดี๋ยว ผมตามไปดูแม่ครับว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับ แค่ วบ แวบวบ เดี๋ยวกันดีจะพาไปดูวิธีการ ตัดต้นตัดแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ นี่เลยครับนี่
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter of my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles Just as light could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes.
เป็นยังไงครับเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เจอเดือดือดือ จืดจืดชื่อไก่ลากลงไปด้วย ไก่ลากเน่า ไก่ลากเน่า
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied.
หลังจากผมช่วยกับแม่ ดันมานานนะครับกดไก่ก็เก็บจนได้ครับผมอาบน้ำแล้วนะครับ ก็ได้ต้นไม้หลายต้นเลยครับนี่ได้ต้นไม้หลายต้นเลยครับ เป็นไงครับ ได้ต้นไม้หลายต้นเลยเป็นไงล่ะครับ ให้ต้นไม้หลายต้นเลยครับ รอแม่ไก่กบอบต้นไม้ก็จะแข็งแรงแล้วครับ ต้องคอไปดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันดีด้วยนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ
ยังไม่ได้อัดเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แกนดีจะมา วันนี้แกนดีจะมา ก่อนคัดแยกต้นไม้นะครับ เดี๋ยว